ครับก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับบริษัทพานาโซนิคนะที่ ได้มามอบนะครับหลอดไฟให้กับโรงพยาบาล ซึ่ง คิดว่าส่วนราชการเองนะครับด้วยที่มันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณอยู่แล้ว นะครับ พวกเราเองก็พยายามนะครับที่จะแสวงหาความร่วมมือกับบริษัทเอกชนต่างๆ อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ บริษัทได้ มามอบให้แล้วก็ส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่จะดูแลชุมชนสังคมร่วมกัน แล้วก็พานาโซนิคเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบ ว่าพื้นที่ของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญหลักแห่งหนึ่ง ซึ่งคงจะสอดคล้องในอนาคตนะครับที่ จังหวัดขอนแก่นเองนะครับได้ร่วมกับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยที่จะผลักดันให้มี ท่าเรือบกหรือว่า dry port เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำพองแห่งนี้ ซึ่งจะถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพานาโซนิคในการทำให้ธุรกิจมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับโลจิสติกส์นะครับซึ่งผู้บริหารพานาโซนิคในระดับพื้นที่เองก็รับทราบอันนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะร่วมกับพานาโซนิคสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดขอนแก่นต่อไปครับ